เมื่อพระเจ้านะครับ ตัดสินใจจะรักเราเนี่ยผมต้องใช้คำนี้นะครับ พระเจ้าตัดสินใจจะรักเราเอเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าตัดสินใจจะรักเรา พระองค์เลือกจะรักเรา นะครับ เพราะว่าในโลกนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลเนี่ย พระองค์มีคุณสมบัติพิเศษ ที่พระเจ้าเขียนไว้ในพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าบอกว่าเราแจ้งตอนจบตั้งแต่ เริ่มต้น พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจักรวาลจนถึงสิ้นสุด มีอะไรเกิดขึ้น และเราจะมีปัญหาวันไหน เราจะมีปัญหาเรื่องอะไร และพระเจ้าเองพระองค์ไม่ได้ไปแก้ปัญหาเราตอนที่เรามีปัญหาแล้ว เพราะพระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ พระองค์เตรียมไว้แล้วว่าพระองค์จะทำยังไง พระองค์คิดแผนไว้หมด วิธีของเรามันใช้ไม่ได้ แต่พระเจ้ามีวิธีของพระองค์ที่มันเยี่ยมยอดเอเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าเนี่ยเฝ้าดูเราอยู่ ผมจำได้ตอนที่ผมจะกลับมานะครับ ในเวลานั้น ก็ให้ทางโรงเรียนส่งมาแล้วนะครับ ส่งมาที่สนามบินจะขึ้นเครื่องกลับ ปรากฏว่าไปที่เช็คอินนะครับ เขาบอกว่าไม่มีชื่อคุณ นะคัมภีร์พันพนิษมนัสเสไม่มีชื่อ ทำไมไม่มีชื่อ ผมก็เลยถามว่าก็ผมเช็ค ออนไลน์แล้วครับ เขาบอกไม่คุณไม่ได้เช็คออนไลน์คุณต้องลงทะเบียน บอกแล้วทำยังไงครับ ก็คือคุณไม่มีตั๋วไม่มีตั๋วเนี่ยพี่น้องหมายความว่าไม่ได้กลับประเทศไทยนะ เฮ้ย เรื่องใหญ่ ทำยังไงดี เราควรจะทำยังไงดี คิดไม่ออกเลย เพราะว่าตายายมารอที่สนามบินแล้ว เตรียมมารับกลับบ้านนะครับ แล้วก็ครูฝ้ายกำลังจะแต่งงานเฮ้ยเราจะทำยังไงเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อตั๋ว ตั๋วมันไม่มี พี่น้องเราก็ไปนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ อธิษฐานกัน ผมกับภรรยาจับมือกันพระเจ้า มันเป็นความผิดพลาดที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราอยากจะกลับบ้าน ขอพระเจ้าช่วย พักหนึ่งมีคนหนึ่งเดินออกมาจากเคาน์เตอร์นะครับ ใส่สูทดีถือ อะไรโทรศัพท์ที่มันเป็นวิทยุอะสื่อสาร เดินมาถามว่าพวกคุณมีปัญหาอะไร เราบอกว่าเราอยากจะกลับบ้าน เราก็ต้องจองตั๋วมาเอา ตั๋วให้เขาดูเนี่ยเราแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีชื่อ คนนั้นบอกว่าคุณรอแป๊บหนึ่งผมก็เดินเข้าไปหลังเคาน์เตอร์นะพี่น้อง เสร็จแล้วเข้าไป ไม่รู้เขาทำยังไง เขาบอกว่ามี3ที่ คือพวกคุณจะกลับได้แต่ต้องนั่งคนละที่เลยนะ ภรรยาบอกว่าโอ้โนเอลเด็กมาก3 ขวบเขาจะอยู่คนเดียวได้ไง ตลอดตั้ง16 ชั่วโมง กลับมา อธิษฐานพระเจ้าช่วยเราอยากจะนั่งด้วยกัน คนถือนี่ พอมามือไอ้วิทยุนี่มาบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เดินเข้าไปอีก บอกได้ละเราจัดการเราขยับผู้โดยสาร ให้คนนู้นมานั่งคนนี้คนนี้มานั่งคนนู้นสุดท้ายคุณได้3ที่ติดกัน คุณไปได้ พี่น้องมันเป็นเหตุการณ์ที่จำไม่ลืมเลยนะครับ จำไม่ลืมเลยเพราะว่า ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าจะเดินทางแล้วคุณไม่มีตั๋วคุณจะรู้เลยนะครับ มันเป็นกันเป็นแสนพี่น้องไม่ใช่ถูก